ขอต้อนรับสู่การแข่งขันรอบคัดเลือกรอบที่สองนัดที่สาม
เอาเลยเอาเล ย
คำถามก็คือวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
จีจีอย่าลืมข้อตกลงเมื่อวานล่ะว่าเธอต้องเป็นผู้ตั้งรับนะ
โธ่เอ้ยคุณย้ำตั้งหลายครั้งแล้วนะ ฮะ ทำอะไรอ่ะ
ยังจะตีเนียนอีกนะนี่ตำแหน่งของฉันวันนี้ฉันมีหน้าที่บุกนะ
ฮะใช่วันนี้นายบุกแล้วเกี่ยวอะไรกับตำแหน่งปล่อยตัวด้วยทุกทีฉันก็สตาร์ทตรงนี้นี่
โอ้ย คนบ้าอะไรพูดไม่รู้เรื่อง โดนฉันแซงก็อย่ามาโวยแล้วกัน ฮะ
ฮะเอาสิ
เอาสิ
ฮะ
นี่
โอ้ทำอะไรอยู่เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ
ฮะ เออ
ขอเชิญทุกท่าน
สุดยอดเลย
เร่ง speed เต็มที
เอาเลยเอาเล ย
่
โอ้โอ้โอ้ไม่นะ
โอ้โอ้โอ้ไม่นะ
ว้าย
แฟรงก์กับทันเดอร์คลาวนำทันทีหลังจากที่ปล่อยตัวส่วนท่านอื่นตามมาอย่างติดๆแต่ทีมตัวเต็งอย่างทีมซูเปอร์สตาร์อยู่รั้งท้ายสุดเพราะออกตัวช้ากว่าคนอื่นตอนนั้นพวกเขาวางแผนกันใช่ไหม
เฮ้ยสู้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 
สู้สู้สู้
หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ
สู้
ในเมื่อไม่หลีกทางให้ฉันก็ต้องชนะนายก่อน
ฮะฉันไม่กลัวนายหรอก จี จี Super Speed Up ฮะเออ
เอ๊ะดูเหมือนว่าตอนนี้ จี จี กับ Star Navy กำลังแข่งกันเองอยู่นะครับ
อืม
เจ๋งไปเลย
เจ้าสองคนนี้ต้องทะเลาะกันอีกแล้วแน่ๆ
นี่คือรอบที่สองของการแข่งขัน จี จี กับ Star Navy ไล่ตามทีมอื่นทันแล้วครับทีมซูเปอร์สตาร์นี่สุดยอดจริงๆ
เจ๋งไปเลยแซงไปเลย
พวกเธอทำอะไรกันนี่เป็นการแข่งนะ
เขาเป็นคนทำผิดกฎก่อน
นายต่างหากที่ผิดนั่นเป็นตำแหน่งของฉันด้วย
ทีมซูเปอร์สตาร์กำลังเข้าใกล้สวิตตี้แบบติดๆสวิตตี้ถูกกดดันแล้วครับ
ฮะหลีกไปให้พ้นซะ เอ๊ะ
ว้าวจีจีไล่บี้จนสวิตตี้ต้องยอมหลีกทางและแซงเธอไปแล้วครับ
<laughs> ผู้ชนะจะต้องเป็นฉันนี่
จีจี
ฮะ
ไปช่วยสตาร์เนวี่เดี๋ยวนี้นัดนี้เธอเป็นผู้ตั้งรับนะ
เออแต่แต่ว่า
ผมไม่ต้องการให้เขาช่วยผมจะกลับมานำเอง
ฮะ
งดงามมาก สตาร์เนวี่ก็สลัดสวิตตี้ออกไปได้เหมือนกันครับ
ถึงไม่มีนาย ฉันก็แซงคนอื่นเองได้
ฮะเรื่องแซงเนี่ยจิ๊บจ้อยใครจะทำไม่ได้ฮะ
ขอย้ำอีกครั้งว่าให้ช่วยใจเย็นลงหน่อย
คุณ
คุณควรจะบอกหมอนั่นนะ